มันยากดี
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อครับ มื้อนี้ พ่อครับอิหยังเกาะ รถดั้มพาสวบดิ เอาคำใหญ่ๆเบิ่งปลาแดง
ไอ้ มะม่วงดินด้วน
<laughs>
มะม่วงดินด้วน
แซมๆตักคำใหญ่ๆเบิ่ง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
ใส่ไอ้สบาย
งับ
ให้อยู่หน้าคือเอาเหรอ
<laughs>
แปลกขึ้นกันวะ
นี่ครับเชฟครับ เชฟตำบักม่วง
มากเลยมาก
มันรอดดีสองครับวันนี้ตำมะม่วงโจฝน
เอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง แตกน้ำลาย
นี่ครับผงนัว เอาหนังนัว
เครื่องปรุงครับมาจาก ลาสเวกัส
ออสเตรเลียอะไรหอมบ่ทำไมยกเงี้ย กินแรงจริงดิ เนาะ
ตำม่วงมั่วเบิดอีหลีตัวนี้
นะ มันบ่มั่วแล้ว
แซ่บบ่แซ่บ
ต้องตามอีกรอบนึงวะ
แม่งลุงแม่งเด็ดวะ
เบิดเท่านั้น
เพี้ยนเลย
โอ้โหแสบอีกวะ
<laughs>
ลุงแม่งตำเด็ดวะเฮ้ย
หลายบ่
ฮะ
หลายบ่
หลายอยู่นี่การกำลังติดตาม
ยังอยู่ข้างล่างไล่แตกขึ้นนะ
นั่งไปข้างล่าง
ใส่ถ้วยน้อยๆคนข้างล่างกินน้ำคือสิแซ่บเนาะ
ยี
แซมอย่างมึงดังแซม
ฮะ
จ้าจ้า
บ่เสียมนางเฝ้าเลยวะ <laughs> บ่ถิ่มซ้อนเลย <laughs> เออ
แซ่บว่าน้องแซม
จองน้ำเด้อมึงเด้อ
ไรดอกคนละห้องคนละห้องรถ
มันเป็นหยังของน้ำเยอะแยะ
ไอห้องไม่นี่
ของมา
เห็นบ่ทันเสร็จ
เดี๋ยวมันติดฝาข้างหลัง
เออไอไปเข้าห้องไหนมึงสอบไหม
ผู้อุ่นแล้ว
เนี่ย
เออ
ตอนผู้ใดวะ
ลุงแม่งเด็ดวะ
ฮะ
กำลังจะ
คำยังไงบังเสียม
ตัดท่ออยู่
ไอ้ยาเนี่ยก็ไม่ได้ยาลงยาเนี่ยเขาอีก
<laughs>
ยายเขาพร้อม
ยาพร้อม
อยากอายกล้องไหม
บ่ต้องอยากอายดอกมากขนาดนี้แล้ว
ไปไกลแล้วมันวะ
ภาคดูภาค
เบิ่ง เบิดผู้เดียวเลยครับ ปาดเสียบน้ำลายแตกพร้อมมา <laughs>
หมดอีหลีนะ
ตำมั่วๆเนาะเบิดเสยปะ
เรือไปไหน
เลือกไปแดกวะลุง
เอาไหม
เดี๋ยวจอดรถบ่อยเลย
นี่เราแดดร้อน
เรายำบ่ได้เขาไปอยู่แต่เรากินเนาะ
เดินห้องละมันแค่นั้นเลย
ตัวใหญ่ตัวนึง ก่อยตัว
เฮ้ยเดี๋ยวขอปลาเข้ามานิดเลยป่ะใกล้
มุดน้ำมันออกไปโผล่แปลงหลังเพราะว่านี่โผล่มังหน้านี่
ยัง ขี่แนะนำมา
ๆ
เฮ้ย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 
<laughs>
เอ้าตัดบอกเปลือกมานี่ไหม โมนี่นะ
ไม่เปรี้ยวเลยม่วงเนี่ย
มาแม่เขาให้เอาไว้แล้วนะ ใจร้อน
นั่นลีนั่น เจ้าให้เนาะ
เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวแล้วเห็นผู้สาวเนาะ ผู้สาวอ้วนๆไหม
น้องอะไรนะเมฆน้องอะไรนะ
วะ
การตำพริกไป
เอาผู้สาวไอ้การสิ
บ่แม่น
เอ้ย
ไปเลย
อันนี้นายไง
อ๋อ
ไม่เห็นไม่คิ้วปากเลยไหม
เตรียม สดน้ำ เร็ว
เดี๋ยวเรากินโคกไหม
พี่น้องเอ้ยคนละห้องคนละห้องห้องละ10 บาท10 บาท
มันหวานยังไง
เออสีกปลาแดกครับ
หลายแซ่บหลายเด้อ
ปลาแดกครับ
ไปยังกลับแล้ว
แม่นี่
มา
มับ
ไปทำไมใส่หมด
แม่น
เอ้ย
นัวบ่เดี๋ยวนี้
เยอะถ้ารับจ็อบหาเที่ยวรถ
โอ้ยได้
ใช่จ็อบมา
นี่
ชอบมากแล้วเงินเขากระเป๋าน้ำหอดปล่อยเดี๋ยว
โอ้ สดน้ำเลยครับเสียบหลาย ยังแต่บ่ทันเลียจานนี่
หวานเลยหวานหวานอยู่ ความหวาน หวาน
ใส่พริกอีกผมว่า
ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กคือ
หวานหวานมาแต่มาเต็ม
แซม อาจารย์อก
เออพี่น้องอยู่บ้าน
ไก่ยังบ่เอาเลย
ใส่นี่ใส่นี่
เป็น
ตำกินกับข้าวบ่
ข้าว
นี่แหละ เดี๋ยวตู้ท้องตู้จง
บ่กล้ากินน้ำ
อ๋อ
อยากยังแซ่บอยากยัง
น้ำบักหลาย
กินหลักแล่นเนาะ
จำ
หนึ่งสองสามนับพอ10ไปเลย
บ่ฮอดดอกนั่น แต่ไล่ละจ้างได้ก็บ่ฮอด
เป็นไงกัน
ต้องงงไหมปะ
จำไม่เยอะ
คือยังก่อน
กินกินกินเอา
ชิมเลย
ใส่ไหม
มันหุบโพหุบโพนี่วิ่งเลยนะ
เอาใหม่ใช่ไหม
น้ำ
นี่น้ำอะไรได้
อย่าให้มันออกมาครึ่งหนึ่งแล้วค่อยวิ่งนะ
โอ้โห
เออ
ที่บอกว่าคือกันนะแซม
คือกัน
บริษัทเดียวกันบ่
จักก็มาหักแท้
ยัง
มาจอมแม่
ได้สิ
ผมว่าทางที่ดีนะครับ
ฮะ เป็นยังมันหลายบ่
หลาย
หลายกันนี้ถุงเดียวตัวน้องไปกินมื้อนี้ก็ได้
ครับ ขอตัวครับ ขอหัวไปกินข้าวกันครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ของแซ่บ